อาจจะพาชมสภาพหมายวันนี้นะคะ นี่ค่ะ แม่น้ำกว้างนะคะ วันนี้ไม่ได้ตกหน้าดินนะคะ สปิวกับชิงหลิวเท่านั้น ค่ะ นี่ค่ะ บรรยากาศดีมากเลย หมายธรรมชาตินะคะ นี่ค่ะ ตัวแรกของคลิปนะคะ ปลากระมังไซส์สวยเลยค่ะ นี่ ต้องขออภัยนะคะ ตอนวัดไม่ได้เตรียมตัวนะคะ ได้มาอีกแล้วค่ะ เอาเข้ามาข้างในดิ โอ้ย ปลากระมังไซส์สวย น่าจะไซส์เท่ากันกับตัวแรกมั้งคะเนี่ย เอ๊ะ วันนี้คุณอาทิตย์หมานจังเลย สองตัวแล้วค่ะ นำไปละ
นั่นแหละ
แข้งกันละ
อุ้ย
เอาคือตึงๆจังสิ
โอ้โห ตัวนี้ครับ เอา
เอาเบ็ดออกละ
ตึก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  ไปแล้วครับ เอาแล้ว เอาแล้ว ค่อยๆ ใจเย็น มันยังสู้อยู่ครับ นี่ครับ ปลายเบ็ด
โค้งเลย อย่าหลุดนะปลาจ๋า
นี่ดู
เฮ้ย ปลาอะไรวะ ช็อกเกอร์เหรอ
เอ้ย กุ้งใหญ่
กุ้ง
โอ้โห กุ้งใหญ่ครับพี่น้อง
โอ้โห ติด
นี่ นี่ กุ้งตัวเบ้อเร่อเลยครับ สุดยอดครับ
โอ้โห ครั้งแรกเลยค่ะ ไม่เคยคิดว่าจะมีกุ้งด้วย
ครับ
โอ้โห
กุ้งใหญ่ครับ
โอ้โห ตัวเบ้อเร่อเลย
สวยด้วย กุ้งใหญ่
โอ้ นึกว่าปลาช็อกเกอร์ กุ้งก้ามกรามใหญ่ค่ะพี่น้องค่ะ โอ้โห ใหญ่เลยอ่ะ โอ้โห กล้ามใหญ่มากเลยค่ะ ตัวใหญ่นะคะเนี่ย เบ็ด โอ้โห
โอ้ ดูมันหายใจเหมือนเอเลี่ยนเลยว่ะ
ทีแรกเข้าใจว่าเป็นอะไรนะ ช็อกเกอร์เหรอ ปลาช็อกเกอร์เนาะ ที่ไหนได้พอดึงขึ้นมาเป็นกุ้งค่ะ กุ้งก้ามกรามค่ะ โห ครั้งแรกนะคะ ที่ตกชิงเหลียวแล้วติดกุ้งอย่างนี้เนาะพ่อเนาะ อ่ะ โอเคค่ะ จ้า โอ้โห โดนอีกแล้ว ใจเย็นๆค่ะ ใจเย็นๆค่ะ โอ้โห ปลาอะไรปะ กะมังอีกแล้วครับท่าน โอ้โห วันนี้ไม่ได้ตะเพียนเลยนะคะ มีแต่กะมัง นี่ค่ะ ได้มาอีกแล้วหนึ่งแต้ม
โอ้โห ปลายโค้งเลยครับนี่
ตะเพียนก็ไม่ใหญ่มาก
ตะเพียนครับ
เร่งแรงจังเลย
ขึ้นแล้ว
โอ้ย ปลากระมังค่ะ ใสสวยเลย ปลาใหญ่ซะแล้ว สวยไหม ช็อตเด็ด อุ้ย ระวัง ระวัง เดี๋ยวหลุด โอ้โห ปลาตะเพียนเหรอ
ปลาเดิม
โอ้ย ปลากะมังอะ ตัวใหญ่เลยอะ โอ้โห เดี๋ยวคลิปนี้ขอปิดคลิปแค่เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวโอกาสหน้าเจอกันกับคลิปใหม่นะคะ ปิดคลิปด้วยปลากะมังใหญ่ตัวนี้เลยค่ะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ นี่ค่ะ ผลงานวันนี้นะคะ เป็นปลากะมังล้วนๆนะคะ จ้า คลิปนี้เป็นคลิปแรกของปีเลยนะคะ มีกุ้งด้วย กุ้งก้ามกรามตัวอย่างใหญ่เลยค่ะ